อีกหนึ่งเมนูที่ตอนเด็กชอบแล้วโตมาก็ยังชอบอยู่ <laughs> เมนูข้าวหน้าไก่ค่ะ มาเริ่มทำกันเลย เราใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกไก่นะคะ มีความนุ่มๆเลาะกระดูกและหนังออกหั่นชิ้น ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวและซอสหอยสูตรลดโซเดียมอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ถ้าใครอยาก lean ๆเลยอยากใช้เป็นเนื้อส่วนอกไก่หรือสันในไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมหล่อฮั่งก๊วยนิดนึงเพิ่มรสชาติหวาน ซีอิ๊วดำเล็กน้อยให้มีสีสันน่ากิน และใส่แป้งมันไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะ หมักส่วนผสมทิ้งไว้ระหว่างรอก็มาทอดไข่ดาวแบบคลีน เราก็จะทอดในน้ำมันมะกอกเหมือนเดิมนะคะ เมนูนี้ต้องกินกับไข่ดาวนะคะ ถึงจะอร่อย นี่ละนี่ละไข่ดาวที่ถูกต้องไข่แดงต้องเยิ้มๆ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะอีกรอบหนึ่งค่ะ ตามด้วยเนื้อสะโพกไก่ที่เราหมักทิ้งไว้ ผัดผัดให้ไก่สุกนิดนึงแล้วเติมน้ำเปล่าจะได้มีน้ำคลุกคลิก ปรุงเพิ่มอีกหน่อยด้วยผงปรุงรสคลีนซีอิ๊วดำเล็กน้อยและซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียมอีกนิดนึง แค่นี้ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันและน้ำงวดแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานทานพร้อมข้าวร้อนๆ แกมด้วยน้ำพริกอกไก่คลีนให้ texture กรอบๆเพิ่มความแซ่บ เป็นน้ำพริกสูตรคลีนที่ไม่มันเลยค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสและสารกันเสียและไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะ เราชอบเอาไว้กินกับเมนูคลีนมันเพิ่มความอร่อยได้จริง ๆ และตัดเลี่ยนด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวแดงแบบนี้โอ้โหเข้ากันมาก และเมนูนี้บอกเลยว่าถูกใจทั้งบ้านต้องไปทำทานเด้อ